หนึ่ง
เอาล่ะเท่าที่ดูระเบียบการมีอะไรสงสัยไหมพวกเรา
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีพี่เชื่อว่าแต่ทั้งสี่คนคงไม่ได้สมัครครั้งเดียวแน่นอน ใครสมัครครั้งเดียวคือเทพมากคือเป็นคนที่แบบคะแนนเป๊ะมาก พี่บูมกับพี่อาตัวสมัครเสร็จปุ๊บก็เก็บไว้ปริ้นปริ้นปริ้นออกมานะเก็บไว้ สมัครเสร็จปุ๊บปริ้นเก็บไว้แล้วค่อยมามามาวางวางวางเอาไปไหนดีวะแล้วค่อยหยิบแล้วไปจ่ายตังค์อย่างนี้เลยนะเออเด็กแอดมันจะเป็นแบบนี้คือแบบเฮ้ยพอเราสมัครสมัครวันแรกเสร็จปุ๊บเฮ้ย ไปเจอคนอื่นไซโคคนนู้นพูดมาคนนี้มาเปลี่ยนดีกว่ากลัวไม่ติดด้วยความที่แบบเรากลัวไม่ติดมันจะยิ่งทำให้เราโลกมากดังนั้นวันแรก สิบเอ็ดถึงยี่สิบ สมัครวันละสิบครั้งก็ได้นะฮะแล้วเราค่อยมาเลือกกันอีกทีหาอันที่มันเหมาะที่สุด
อืม
นี่คำนวณคะแนนต่อมาไม่ต้องไปคำนวณตามสูตรให้ยากมาก คำนวณตามสูตรเนี่ยปีที่แล้วพี่รุ่นพี่แอดห้าสามห้าปูโตเนี่ยคือด้วยด้วยความที่ใช้สูตรในการคำนวณบางคนก็เก่งเลขก็เป๊ะสูตรไงบางคนไม่เก่งเลขก็คือคำนวณมาแต่ได้ไม่เท่ากันซะงั้นดังนั้นทางที่ดีคือสกอเนี่ยเขามีโปรแกรมคำนวณคะแนนอยู่แล้วอ่าก็ไปคำนวณของเขาที่เป็นโปรแกรมหลักถ้าสมมติใครอยากเทียบคะแนนต่ำสุดสูงสุดในห้าปีก็ที่
เด็กดีครับ
อ่านะครับโปรแกรมคำนวณเด็กดีก็ไปคำนวณซึ่งตอนนี้น้องๆก็คำนวณหากันแล้วเพราะว่าเราจะได้ดูด้วยว่าเออคณะนี้เราบวกหรือเราแดงนะครับอ่าสามารถไปต่อได้หรือเปล่าและปีนี้ดีมากนี่หน้าสองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์เนี่ยเป็นกราฟที่พี่ลาเต้เองทำความเข้าใจยากมากตารางนี้คือถ้าคนที่เขาดูการเลือกคณะเป็นเนี่ยเขาจะดูออกว่า อ่า มันมันส่งผลต่อกระแสของปีนี้ยังไงนี่นะครับตารางที่ว่าเออในช่วงคะแนนนี้เนี่ยมีคนได้กี่คนซึ่งตั้งแต่พี่ลาเต้เกิดมาเนี่ยเห็นมีอยู่คนเดียวในโลกเนี่ยที่ดูเป็น คือพี่เต๋อออนดีมาน อ่ะเดี๋ยวพี่เต๋อกับพี่โหน่งออนดีมานเดี๋ยวพี่จะ เอาคะแนนของพวกเราแล้วก็พาสี่กัปตันไปดูด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวจะฝากคำถามมาถึงน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยเพราะว่าพี่เองก็ ดูเป็นแต่ต้องดูวิชาที่มันแบบสอบน้อยๆสักหกสิบคนอย่างเงี้ยพอดูได้อยู่ถ้าเป็นแกะสอบเป็นพันนี้คือคำนวณขี้แตกมากนะฮะดูไม่เป็นเลยอันนี้ดีมากที่เขาให้สถิตินี้มานะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละคณะช่วง part สุดท้าย อืม
ก็วันประกาศผล
ช่วง part สุดท้าย <laughs> อ่าประกาศผลประกาศวันไหน
แปด
วันที่แปดพฤษภาคม
วันที่แปดพฤษภา
คิดว่าจะประกาศก่อนไหม
ประกาศก่อน
คิด
เจ็บใจมากเอ่อโอเน็ตออกห้าทุ่มนะฮะเราเกือบนอนกันหมดแล้วนะฮะมาออกได้ยังไงนะฮะก็ประกาศวันที่แปดพฤษภาคมก็เป็นวันที่ เชื่อว่าตั้งแต่วันที่ห้าเนี่ยเว็บเด็กดีน่าจะเข้าได้ช้าแล้วล่ะเริ่มหนืดแล้วล่ะตอนนั้น
จะกด refresh กันมาก
ปีที่แล้วพี่จำได้ว่าพวกเราโต้รุ่งกันถึงเช้าเลยนะคือแบบจะออกไม่ออกจะออกไม่ออกจะออกไม่ออกคนที่ชิลก็จะไม่สนใจเลยอย่างบูมเนี่ย ก็ไม่สนใจเลยก็เออออกเหรอพี่อ่ะได้ได้ครับเดี๋ยวผมดูให้แต่อาตูนี้แบบว่า เอฟ ห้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 า ตลอดไม่ให้คะแนนออกเนี่ยนะก็ก็จะมาเกาะติดกันที่ที่เด็กดีอ่าแต่พี่ลาเต้เชื่อว่าน่าจะออกอย่างทปอเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรเขาจะ วันไหนที่ออกอะตอนเช้าเขาจะแถลงข่าว
อืม
ก็ลองตั้งสังเกตว่าวันไหนถ้าพี่ไปแถลงข่าวก็วันนั้นแหละออก แต่แต่วันประกาศผลพวกเราก็จะนั่งกันตรงนั้น
อืม
แน่ก็จะนั่งกันตรงนี้พี่เปลี่ยนเปลี่ยนมุมแล้วนะ
ภาพออก
เปลี่ยน
พี่เปลี่ยนมุมพี่ไม่เอามุมนี้ละมุมนี้รู้สึกไม่ค่อยดี ห่วงห่วงซุยไม่ค่อยดี <laughs> ขอไปมุมนั้นดีกว่านะฮะเพราะมุมนั้นปีที่แล้วทำยอดเยี่ยมมากอะ ตอนสุดท้ายของระเบียบการก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะค่าเทอม
อัตราค่าธรรมเนียม
เราได้ดูของตัวเองของเบนดูยังแต่ละคนดูของตัวเองซิ ค่าเทอมแพงไหม อันนี้ของมอเกษตรหน้าสองห้าเก้า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยบาทคณะ
บริหาร
ซึ่ง
ธุรกิจ
ถามว่าเบนกลัวไหม
กลัวอะไรครับ
กลัวไหมว่าจะต้องจ่าย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทไม่กลัวเลยขอให้เข้าไปก่อน <laughs> ของน้องขวัญจ่ายเท่าไหร่
เท่ากันค่ะ
เท่ากันไม่กลัวเลยนะเพราะว่าตอนนี้มีอยู่แล้วด้วยเหลือแค่ว่าขอจ่ายอย่างเดียวอยากจะขอจ่ายก่อนด้วยซ้ำตอนนี้
กลัวภาคพิเศษมากกว่า
เออภาคพิเศษเท่าไหร่อ่ะมันอัพขึ้นมากไหม
สามหมื่นห้าครับ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย
สามหมื่นสี่เอ้ยก็ตีไปสามหมื่นห้าเลยเนาะ หมื่น
แพงกว่าสามเท่า
อืม เบนรู้ไหมว่าภาคพิเศษ ต่างกับภาคปกติยังไงของที่มอเกษตร
ก็จะมีบางวันเรียนดึกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่ก็เวลาเรียนต่างกันนะครับแต่เวลาจบมาเนี่ยได้รับปริญญาบัตรพร้อมกันในในใบทรานสคริปต์ก็ไม่ได้บอกด้วยว่าเราจบภาคไหนมาแล้วก็ ที่ต่างกันมีสองอย่างคือค่าเทอมกับเวลาเรียนเวลากิจกรรมรับน้องด้วยกันหมด ในที่เนี่ยมีเบนซ์คนเดียวที่สามารถ ฉลับไปภาคพิเศษได้คณะมนุษยศาสตร์ของขวัญไม่มีอ่ะภาคพิเศษ
มีแต่มนุษย์อังกฤษอะครับ
อืมไปไหม <laughs> ของปอนอยากให้ทันกับโบ๊ทของอยากให้มีทันตะภาคพิเศษ ก็ยอมเรียนยอม
แค่เรียนเรียนธรรมดาก็เลิกสองทุ่มแล้วครับ
แค่เรียนธรรมดาค่าเทอมก็สี่หมื่นแล้วครับถ้าภาคพิเศษก็เป็นเป็นเป็นหมื่นเลย เป็นล้านเลยนะฮะอ่า อันนี้ก็ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรแล้วเหรอเนาะ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีอะไรแล้วก็อันนี้คือเป็นระเบียบการทบทวนน้องๆอีกทีหนึ่งถามว่าต้องซื้อเนี่ยต้องซื้อไหม
ก็จำเป็นเพราะว่ามันดูสะดวกกว่าในเว็บบางทีก็
อืม
เราอาจจะตกหล่นข้อมูลได้
ใช่นะฮะถ้าซื้อเล่มละกี่บาท
หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาท
ครับแต่ถ้าสมมติใครจะซื้อต่อสี่กัปตันเราลดเหลือ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่เราจะขายให้ก็ต่อเมื่อประกาศผลแล้ว
ใช่
ทำไมเพื่ออะไรนะฮะก็น้องๆสามารถไปหาซื้อได้ที่ไหนบ้างไหนทวนกันอีกที
ที่
ที่
เกษตร
มหาวิทยาลัย
ชื่อดัง
ชั้นนำทั่วประเทศ
มหาวิทยาลัยฮานอยนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยทุกแห่งในประเทศไทยนั่นแหละก็โทรไปถามได้นะฮะหลักๆนะมอเกษตรก็มีแน่นอนนะฮะ
ใช่
เอ่อของจุฬาก็มีหรือว่า
รามคำแหง
รามคำแหงไม่มี รามคำแหงไม่มีหรือว่าถ้าใครแบบว่าอยากโหลดในเน็ตก็ปริ้นเอาก็ได้แต่ถ้าแนะนำก็ซื้อเอาดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
มันดูง่ายกว่าและอีกอย่างมันสามารถพกพาไปปรึกษาใครต่อใครก็ได้
ขีดไฮไลท์ได้ด้วยอืม่
ใช นะฮะอืมก็เอาละระเบียบการทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทนะครับก็น้องๆไปหาซื้อได้มีทั้งหมดปีนี้ เก้าสิบสี่มหาวิทยาลัยนะครับคิดว่าน้องๆคงเป็นประโยชน์มากอ่ะก่อนจะไปให้ฝากถึงประโยชน์ในเล่มนี้หน่อยคิดว่า คนที่ได้เล่มนี้ไปสามารถ ทำประโยชน์อะไรให้กับตัวเองได้บ้างมันจะมีอะไรบ้างในเนี้ยที่สามารถให้ประโยชน์
เริ่มจากปอเลยครับ
<laughs> ขอบคุณมากอ่ะ
โอเคครับ ประโยชน์ของเล่มนี้นะ
เออ
อย่างแรกเลยคือมันทำให้เราเทียบคะแนนกับปีก่อนๆได้
อืม
เราทราบจำนวนคนที่จะรับแต่ละคณะได้
ครับ
แน่นอนว่าอันดับในฝันเราเราไว้เป็นอันดับแรกใช่ไหมครับแต่อันดับสอง
อืม
สาม สี่หลายคนยังไม่แน่นอน
อืม
เราดูตามคะแนนของเราเราเทียบเราเทียบไปเลยครับ ตามนี้ตามยาวเลยคะแนนเรามันพอดีตรงไหน
อืม อืม
มันดูง่ายกว่าในเว็บที่เราต้องคลิกทีละ
อืม อืม
มหาวิทยาลัยและเจาะจงคณะ อันนี้เราสุ่มได้
อืม
อืม
เต็มที่เลย
อ่ะขวัญศรี
ก็
เหมือนปอได้
ก็มันก็มีประโยชน์ค่ะตามเหมือนที่ปอนบอกเลยแหละแต่ว่าอยู่ที่คนแหละว่าจะเอาไปพลิกเป็นทางด้านไหนบ้างอะไรอย่างนี้มากกว่า
อืมอาโบ๊ท
ก็เป็นการรักษาสิทธิ์ของตัวเองอะครับแบบ
อ่า
เอออย่างอย่างเช่นว่าถ้าคนแบบเอ้ยไม่ซื้อแล้วแบบพอเข้าไปมองในคอมอย่างเงี้ยแล้วแบบข้อมูลตกหล่นเหมือนที่บอลบอกใช่
อืม
แล้วก็อีกอย่างก็คือทำให้เรารู้แบบว่าเออในประเทศไทยมันยังมีมหาลัยนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยใช่เพื่อแบบเจอตัวเลือกที่แบบเป็นตัวตนของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าใช่ ใช่ อืม เบน
ก็ทำให้เราได้รู้แบบทุกซอกทุกมุมว่าเราจะเรียนที่ไหนดีอะไรเงี้ยแบบถ้าเราไม่ได้มหาลัยหลักที่เราจะเอาแล้วเราก็ยังมีมหาลัยรองที่เราจะเข้าอีก
อืม อืม
แล้วก็มีแบบบอกค่าเทอมว่าเรา ว่าเรามีประมาณเท่าไหร่แล้วแบบจะ ค่าเทอมมันประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราจะได้ประมาณตัวเองได้อะไรเงี้ยครับไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินเยอะ
นะฮะไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินถูกต้องเลยที่น้องทั้งสี่คนบอกมานอกจากจะได้รู้ว่าเออมันมีคณะมันมีมหาวิทยาลัยอะไรบ้างทั้งเก้าสิบสี่มหาลัยแล้ว ทุกขั้นตอนในการสมัครก็รู้ค่าเทอมอะไรทุกอย่างรู้หมดที่สำคัญนะฮะที่พี่ลาเต้ซื้อปีที่แล้วเก็บไว้ก็เพราะว่านี่แหละมันมีประโยชน์สองปีเนี่ย อย่างน้อยก็ฮะ รุ่น ตูเนี่ยแหละสีส้มเนี่ยอ่าปีปีหน้าเป็นสีอะไรก็ว่ากันไปปีที่แล้วเขาเป็นสีชมพูคือเหมือนเป็นหนังสือที่ว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยเปิดหนังสือเล่มนี้
สือรุ่น หนังสือรุ่น
ความทรงจำ
เออมันเป็นความทรงจำอาจจะมีคราบน้ำตาของเราหยดอยู่ในด้านในหน้าหนึ่งก็ได้นะฮะเก็บไว้เป็นความทรงจำถ้าไปเปิดใส่คอมน้ำตาหยดไฟช็อตอีกเออเรื่องเราก็ต้องเปิดใส่นี้นี่แหละเพื่อให้เป็นอรรถรสนะฮะอ่าน้องๆก็สุดท้าย ขอให้น้องๆเต็มที่ในการเลือกคณะวันนี้เราก็มาศึกษาระเบียบการไปพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็สี่คณะเดี๋ยวเราเป็น episode ต่อไปตอนนี้ทุกคนแต่ทั้งสี่กัปตันเนี่ยก็คณะอันดับหนึ่งเนี่ยแต่ละคนได้อยู่แล้วล่ะเหลือสอง สาม สี่ว่าจะฟัดเหวี่ยงกันที่มอไหนก็เดี๋ยวศึกษาระเบียบการแล้วก็คำนวณคะแนนในเว็บเด็กดีกันต่อไปก่อนจากกันให้ฝากอวยพรเพื่อนๆเด็กแอด 54หน่อยครับ
เริ่มจากปอน
<laughs> ขอบคุณมาก
Lady First
Lady First งั้นเออเบนซ์ก่อน อ่าเบนซ์ก่อน
อวยพร
อ่า
ปกติทุกคลิปก็อวยพร อวยพรกันหมดแล้วเนาะ
อืม
ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆที่เลือกอันดับอะติดไม่ต้องปริ้นหลายรอบปริ้นรอบเดียวก็พอแล้วแล้วก็แบบขอให้แบบคำคำนวณดีๆอะแล้วก็คิดดีๆแล้วว่าเออเราต้องเราต้องเรียนมหาลัยหลักอะไรเงี้ย
อืม
ว่าแล้วเราอย่าแบบ ไปใส่พวก มหาลัยเกินตัวที่เราเราน่าจะ แบบว่าคะแนนมันสูงไปสำหรับเราแล้วเราใส่สี่อันดับแบบจุฬาสี่อันดับเงี้ยเราก็ถ้ามันหลุดเราก็เสียใจใช่ป่ะล่ะเราก็ต้องไปเรียนเอกชนหรือไปเรียนรามอะไรเงี้ยครับก็ขอให้เพื่อนๆคิดดีๆก่อนที่จะจ่ายเงินครับ
อืม เย้ มีโบ๊ทมีโบ๊ท
ก็ เอออยากฝากเพื่อนทุกคนว่าการเริ่มดับเนี่ยก็คือแบบเรา เราอาจจะต้องถามคนหลายๆคนแล้วแบบอย่าอย่าอย่าคิดคนเดียวอะครับอย่าแบบปรึกษาคนคนเดียวแบบปรึกษาหลายๆคนว่าแบบเป็นยังไงบ้างคนรอบตัวเราแล้วก็อยากจะฝากเรื่องแบบ
อืม อืม
เออโบเชื่อว่าคนที่ทำดีเนี่ยผลที่ได้ออกมาจะได้ดี ก็ยกตัวอย่างไปถึงคนที่ไซโคคะแนนในเว็บอะไรอย่างเงี้ยครับใช่คือแบบเยอะมากเยอะมากจริงๆคือ คือแบบ การที่ทำแบบนี้เหมือนกับเราไปเล่นอนาคตของคนอื่นเลยก็คือแบบทำดีเข้าไว้บอกบอกคนแบบพูดแต่ความจริงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ทุกคนก็จะมีแต่ความสุขกับคณะที่ตัวเองได้ครับ
เย้ อ่าขวัญศรี
ค่ะก็การเลือกคณะเนี่ยก็มันก็เป็นที่สิ่งสุดท้ายแล้วนะที่สำคัญกับพวกเราเนี่ยทุกเด็กแอดเนี่ยทุกคนนะคะก็อย่างน้อยก็ตัดสินใจครั้งหนึ่งแล้วก็ทำตัดสินใจให้ดีที่สุดละกัน ก็ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ก็ทำให้ดีที่สุดนะคะสู้ๆ
เย้
ครับก็ในเรื่องของการเลือกคณะสามคนก็พูดไปหมดแล้วปองก็คงอวยพรสั้นๆนะครับว่าขอให้เด็กแอด 54 ทุกคนนะครับแอดติดตามคณะที่ต้องการนะครับสมหวังในทุกๆสิ่งครับ
เย้ นะครับในฐานะพี่ลาเต้เองก็ขออวยพรน้องๆสี่คนล่วงหน้าเลยยังไงก็ติดแน่นอนนะฮะขอให้ติดแล้วก็น้องๆที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านด้วยสิบวันที่เราต้องเลือกคณะเนี่ยก็ขอให้เต็มที่นะฮะจะเลือกมันวันละสิบครั้งก็เลือกไปเลยแต่ขอให้น้องๆทุกคนติดแล้วต่อจากนี้เดี๋ยวพี่ลาเต้จะพาน้องๆทั้งสี่กัปตันเนี่ยไปพบกับเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจารย์พี่เลี้ยงอาอาจารย์ปิงเพื่อนำศึกระเบียบการแล้วก็คะแนนเนี่ยไปดูซิว่าโอกาสติดมันมีเยอะแค่ไหนก็เดี๋ยวอาจารย์ปิงจะว่ายังไงงั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะเอาเทปมาให้ดูนะครับก็วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วล่ะนะฮะแล้วก็พร้อมกับน้องหมาอีกสองตัวนะฮะที่วันนี้มาร่วม <laughs> มาร่วมรายการของเราด้วยก็วันนี้ไปก่อนนะครับขอให้น้องๆทุกคนโชคดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย